กิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นขณะที่แพรวพราวกำลังร้องเพลงนี้
ค่ะ
อ่าเกิดอีหยังขึ้นชุลมุนเลยเพลงนี้เป็นเหตุสังเกตได้
ชุลมุน เหรอ
เออ
เพลงนี้เหรอ
เอาก็ใช่ไหมล่ะขณะร้องเพลงนี้ปุ๊บ
อ่าค่ะ ค่ะ
ขวดลอยมาจากไหน
จนทำเอาแม่นิลุยนะคะ หรือว่าผู้จัดการคุณแพรวพราวเนี่ยเดือด
อือฮึ
โอ้โห
อืม
เดือดมากเลยเมื่อคืนนี้
พูดก็พูดเถอะพูดถึงว่าเหตุการณ์ช่วงเนี้ยเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้แฟนคลับหน้าเวทีทำไมเป็นอย่างนี้เอะอะไม่พอใจอะไรยังไงทำไมต้องโยนขวดโยนอะไรทำไมแสดงถึงพฤติกรรมอะไรที่มันแบบว่าไม่เหมาะสม
อืม อ่า อ่า อากาศมันร้อนหรือเปล่าแบบ
เออ
อากาศมันร้อนอืมก็ใจร้อน
คนก็เป็นไปทั่วเนาะ อืมอ่ะอย่างล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
เราผมผมเคยได้อ่านข่าวอยู่เป็นเป็นงานของทางหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ
อ่าก็มีแฟนคลับบางคนไม่พอใจเหมือนกันก่อนหน้านี้
อืม
ไม่พอใจอยากฟังเต้ยอย่างเดียวแล้วเป็นคุณแม่ด้วยนะเป็นรุ่นแม่ด้วยนะ
อ่ะ อ่ะ ค่ะ
ไม่พอใจอยากจะฟังแต่เต้ยอย่างเดียวแต่ช่วงนั้นเขาเล่นบทลำบทโศกบทอะไรกันอยู่เล่นตลกกันอยู่
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ไม่พอใจโยนขวดปะเนี่ย
ค่ะ
ขวดแก้วด้วยนะโยนขึ้นไปก็แตกบนเวทีสิทำยังไงล่ะ
ตก ตกลงมาจากเวทีแล้วไปโดนตรงที่แดนเซอร์เพิ่งแต่งหน้าอยู่โดนข้างล่างเลยนะดีว่าสะเก็ดแก้วอ่ะไม่โดนคนโดนนิดเดียว
อ่า อืม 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 อืมนี่แหละจนตอนนั้นบอยสิริชัยก็ออกมาเดือดเหมือนกันแล้วก็ออกมาโพสต์ขอโทษเนี่ยแต่ทีนี้เหตุการณ์ยังผ่านไปไม่ได้ถึงสองสามวันเลยมาเจอกับทางแพรวพราวแสงทองครับวงหมอลำแพรวพราวแสงทอง
อ่า ค่ะ เจออีกแล้ว อืม ค่ะ
ขณะที่บอสแพรวนะครับหรือแม่แพรวเนี่ยกำลังร้องเพลงอยู่เนี่ย
ค่ะ
ทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ค่ะ จากงานเมื่อคืนนี้อยู่บ้านวังเรานะคะจังหวัดอุดรธานีเป็นงานที่คุณนุ่นนะคะ
อ่ะ อือฮึอือฮึ ครับ
ที่ได้จ้างคุณแพรวพราวแสงทองไป
ครับผม
แล้วก็ระหว่างที่แม่แพรวนะคะ ได้ร้องเพลงผัวไผ่
อือฮึ
อันนี้ขอบคุณคลิปจากโอ๊ตยาวแฟนเพจค่ะ
ครับ
เป็นบอกว่าบอสแพรวร้องร้องผัวไผ่อยู่ดีๆ ขวดลอยขึ้นเวที
อือฮึ
เกิดอะไรขึ้นเกือบไปแล้ว
อืม
นี่ลุยเลยพูดขึ้นคำนี้ว่า จุดๆๆสาวสองหน้าเวทีชอบใจกรี๊ดสนั่น
อือฮึ
แฮชแท็กแพรวพราวแสงทองแฮชแท็กชาเน่ณนุ่น
อืม
ค่ะอ่ะ
เอะแต่พูดถึงว่ามันมันจะมีบรรยากาศตอนที่เขาโยนขวดขึ้นไปด้วยเหรอ
ก็ตอนที่ช่วงโยนขวดไม่เห็นนะ
ไหนขออนุญาตเปิดหน่อย
แต่เห็นช่วงชุลมุนด้านล่างแล้วค่ะ
อือฮึเดี๋ยวขอดูคลิปหน่อยนะ
ค่ะ
มีเสียงไหมเอ่ยเดี๋ยวนะขอดูก่อน
เราเปิดสุดอยู่นะคะ เป็นเพลงผัวไผ่นะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องเช็คก่อนอ่ะแล้วทีนี้คือระหว่างที่ทำการแสดงเขาก็กำลังสนุกกันเลย
อ่าฮะ ลองลองดูก่อนเนาะ อือฮึ อ่า นี่กำลังสนุกปกติไม่มีอะไรนี่แพรพราวก็เต้นโยโยโย
เออ อ่ะ
อืม
แล้วเจ้าภาพจ้างต่อด้วยนะ
อืม
ซอดแจ้ง
อ๋อชาเน่นะนู่นนี่ใช่ไหมอ๋อจ้างต่อจนสอดแจ้ง
แมนจ้างต่อซอดแจ้ง
ป๋าจากหมอลำสิ่งสอดแจ้งพี่น้องครับ
อืมเจ้าภาพคือใจป่ามากเลยนะ
อือฮึ
แล้ว แต่ว่าเกิดเหตุการณ์นี้ก็เนาะ
อืม
ชุลมุนอยู่นะหล่ะแต่ว่าทางคุณแพรวพราวก็เคลียร์ว่าเออจะหยุดไหมเราจะได้ซอดแจ้งด้วยกัน
อืม ครับ นี่แหละมั้งจังหวัดแถวนี้เรามั้งแถวนี้เรามั้ง
อ่า ก็ก็ยังยังค่ะ
เนาะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงถึงจะประมาณ
อ่า
อ่าคุณแพรวไปเต้นอยู่กับใกล้ๆคุณนิลุย อ่ะ
ใช่ไหมแถวนี้แล้วเนาะ
ใช่ สักพักหนึ่งค่ะอ่ะ ดูไปด้วยกัน
อืม อ่ะดูไปด้วยกันเลยนะพี่น้องนะ
สำหรับใครที่อยากดูเอ่อคลิปก็เข้าไปดูที่โอ๊ตยาว
ครับ
Channel ได้นะคะหลังจากที่ชมจาก
ครับผม
บ่าวโจ้ดีไซน์แล้วก็สาวสีเมืองเลยไป
อืมเอาคือมวนกำลังมวน
เออใช่
กำลังยาวใส่ละมองไดล่ะสิโยนขวดวะเนี่ย
ก็บอกว่า อ่ะมอแล้ว แต่ว่าบ่บ่เห็นตอนยื่นขวดแต่ว่า
แล้วผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นคนโยน
แต่ว่าแม่นี่ลุยพูดอย่างนี้ก็คิดว่าเป็นผู้ชายนะ
หรอ
อ่ะต้องก็ฟังว่าแม่พูดอะไร
อ๋อจะมีจังหวะที่คุณนิลุยพูดด้วย
แมนค่ะ
นี่เหรอ
ก็แม่นี่ลุยเดือดนี่นี่นี่
โอ้นี่ไงเหตุการณ์นี้ไง
นี่ชุลมุนกันตุ๊บตับตุ๊บตับเลยเด้ ก็ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลย แล้วขวดมันขึ้นมาเวทีอ่ะกล้องถึงจะแพนไป
อืม ขวดนี่ขวดแก้วไหมหรือขวดพลาสติก
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะอันนี้เราดูจากคลิปคุณโอ๊ตเยานะคะ เราก็
แล้วจะเป็นขวดแก้วทั้งนั้นน่ะ
แน่ อ่า ถ้ามันถึงหัวพ่อแม่มูเจ้ามูเจ้าสิคิดจังได
อืม
คนข้างบนก็เขาก็มีภาระครอบครัวเนาะที่ เขาก็มีแบบคนห่วงคนรักอ่ะ แล้วคุณโยนขึ้นไปอ่ะ เออ นี่
อืม
ฟัง นาน
อืม
นานแสดงว่าผู้ชายไหมอย่างนี้น่ะ
อืม
เออ แล้วก็
อืม
งานสนุกสนุกอะเนาะ
ครับ อ่ะขอบคุณคลิปนะครับจาก
ก็เป็นห่วง โอ๊ตยาว Channel ค่ะ
โอ๊ตยาว Channel ด้วยนะครับอ่ะเป็นยังไงครับสิเอาพูดถึงว่า พอเจอเหตุการณ์อย่างนี้คือเขาเขาเขากำลังสนุกเขากำลังมัน
อ่ะ
อ่ะทางแดนเซอร์ก็กำลังเต้นแพรวพราวเองที่เป็นคนร้องก็กำลังสนุกกำลังมันเลยถูกใจเจ้าภาพด้วยแต่
ค่ะ ค่ะ เจ้าภาพจ้างต่อซอดแจ้งอีก
เอ๊ะ แขกมาจากไหนทำไมมาทำกริยาแบบนี้ในที่สาธารณะนะครับอืมแต่เขาก็ไม่เลิกใช่ไหม
อืม อืม ค่ะ ไม่เลิกค่ะก็คือแม่แพรวก็คือในท้ายคลิปนี้นะแม่แพรวก็บอกว่าเนี่ยเจ้าภาพจ้างต่อแล้วนะ
เขาเล่นเล่นต่อเนาะ อืม อื
จะซอดแจ้งด้วยกันไหม
ม อือฮึ
ถ้าสิสอดแจ้งน้ำกันกะเศร้าซาอย่าตีกันนะคะ
อืม
อย่าตีกัน อย่าทะเลาะกันมาม่วนดีกว่า
อืม อืม
อ่าสีล่ำให้ฟัง
แล้ว อือฮึ
แม่แพรวก็เลยงัดก่อนล่ำแบบว่า
อืมสั่งสอน
สมัยแต่ก่อน
ก่อนรับมาสั่งสอน
บอก ล้ำจุดสอดแจ้ง
อ๋อ
อ่าล้ำแบบล้ำเตยไปน้ำคือว่า
อือฮึอือฮึ
แม่แพรวก็ได้ออกมาโพสต์อยู่ด้วยว่าอันฉันไม่ได้ลำก่อนลำนี้มานานแล้ว
โอ
แต่ก็พ้อขึ้นมาก็ได้หมด อืมเพราะมันฝังอยู่ในแบบว่า
ครับ
memory ในร่างสมองเนาะ
อือฮึ
แล้วก็ใจรักด้วยแหละแม่แพรวก็เลยเต็มที่ให้กับเจ้าภาพแล้วก็แฟนคลับ
อืม ครับ
เอฟ ซี ที่โอ้โหเต็มหน้าเวทีแล้วเห็นไหม
อืม เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
คนอัญญะอยู่คนเต็ม
พอเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเราจะขอฝากนิดนึงนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ เราขอฝากนิดนึง ฝากไปถึงเจ้าภาพเลย
ค่ะ
ทุกๆงานเลย ไม่ไม่ไม่ได้ตำหนินะครับ
ค่ะ
อันนี้ขอฝากนิดนึงว่าให้อยากจะให้
ค่ะ
save ในเรื่องนี้หน่อยว่า
เรื่องขวด
เรื่องขวด
แก้ว
ขวดแก้วเนี่ย ที่จะเอาไปขายหรือเอาเข้าไปดื่มในงานเนี่ย ควรจะสงวนไว้
อืม อ่ะ
อ่า ใช่ไหมสาวสี
ค่ะใส่พลาสติกไปไหมอ่ะ
เนาะพลาสติกได้ เปลี่ยนใส่แก้วได้
อ่า
หรือว่าถ้าเป็นขวดก็ก็เปลี่ยนใส่ขวดพลาสติกเข้าไปในงานก็ได้
เนาะ
อยากจะให้กัดเข้มเขาเรียกว่าเข้มข้นตรวจเข้มตรงนี้นิดนึง
ค่ะ ตรวจเข้ม
เพราะว่าช่วงนี้แค่ภายในอาทิตย์เดียวที่ผ่านมามันเจอกัน สองสามงานแล้ว
หลายๆงานแล้ว
เรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงในเรื่องของทั้งศิลปินบนเวทีนะครับที่กำลังทำการแสดงอยู่นะครับ อาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้ด้วย ไม่รู้หรอกคุณพอใจอะไรไม่พอใจอะไรเราไม่รู้แต่คุณก็ไม่ควรทำกิริยาแบบนี้
ค่ะ
แต่กันไว้ดีกว่าแก้เรากันตรงนี้
ค่ะ
safe ตรงนี้ไว้ดีกว่าก็คือห้ามเอาขวดเข้ามาในงาน
ค่ะ
อ่าแล้วก็เป็นการอืมเป็นห่วงแฟนคลับข้างล่างอีกไม่ว่าจะไม่ใช่มีแค่ผู้ใหญ่เด้ลูกเออที่เขาเข้ามาดูหมอลำเนาะอาจจะเป็นคุณย่าคุณยายคุณตาคุณยายที่มานั่งดูอาจจะวิ่งหนีหรือว่าหนีจากตรงนั้นไม่ทันอาจจะโดนลูกหลงไปด้วยก็ได้
เป็นห่วงแฟนคลับ ค่ะ ลูกเล็กเด็กแดงอืม ค่ะ แมน แมน แมน
อันนี้ก็คือ
ค่ะ
ฝากไปทางผู้จัดเนาะช่วยกันขอความร่วมมือจากแฟนคลับ
อืม ค่ะ
หรือว่าผู้ชมที่จะเข้ามาในงานนิดนึงนะครับอยากจะให้ถ่ายถ่ายเทภาชนะ
ค่ะ
หรือว่าถ่ายโอนภาชนะให้เป็นพลาสติกให้หมด
ค่ะเพื่อความปลอดภัย
ไม่อนุญาตให้นำขวดแก้วเข้ามาอ่ะขอฝากไว้หน่อยดีกว่า
ใช่
เพราะว่า
ค่ะ
เราก็ไม่อยากเห็นภาพเหตุการณ์แบบนี้อืม
อืมโชคดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วก็ทางทีมงานหมอลำเองเขาก็โอ้โหเวลาจะไปแสดงแต่ละที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงในหลายๆอย่างหนึ่งแหละเรื่องการเดินทาง
ครับ ครับ อืม ครับ
เรื่องการเดินทางที่บางที่ห่างไกลหลายร้อยกิโล
อืม
นะคะก็ต้องได้เดินทางฉะนั้นแล้วก็ฝากนะคะแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เข้าไปชมด้านหน้าเวทีก็ถ้ามีกฎอะไรที่ทางเจ้าภาพหรือว่าทางทีมผู้จัดเนี่ยได้ตั้งกฎไว้เนี่ยก็ให้ปฏิบัติตามกฎแล้วก็วอนอย่าทะเลาะวิวาทกันในงานเพราะพื้นที่ค่อนข้างที่จะผู้คนเยอะและแออัดแล้วทีนี้คนแออัดถ้าเกิดมีอาวุธมีอะไรเงี้ยวิ่งกันสนั่นหวั่นไหวที่ก็คือบาดเจ็บเพราะวิ่งก็เยอะ
อืม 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 ครับ อืมอืมอืม อืม
เนาะอันนี้ก็ฝากไปหน่อยละกันค่ะไปชมเพื่อความบันเทิงอย่าไปชมเพื่อความเมาแล้วก็ทะเลาะวิวาทเลย
ครับ อืมเอาจริงๆคนที่ก่อเหตุแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ตรงในที่สาธารณะแบบนี้แล้วก็อาจจะทำให้คนอื่นได้รับผลกระทบหรือได้รับความเดือดร้อนไปด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอยากจะให้จะเข้มเขาเรียกว่าเข้มงวดตรงนี้นิดนึง
เข้มงวด หรือว่ามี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 แบบว่า
เอาจริงๆแต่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 เราแอบติดนิดนึงว่า
ค่ะ
การที่สมมุติว่าคนตีกันแล้วหมอลำเลิกอันเนี้ยเราแอบติดเพราะว่าบางทีเราอะรู้สึกว่าเราเดินทางมาไกลเราตั้งใจมาดู
อืมอืม
อ่าถ้าสมมุติว่าเขาเริ่มอะไรมีอะไรทะเลาะวิวาทกันนิดนึงแล้วถ้าหมอลำเลิกไปอ้าวเราขับรถมาตั้งไกลล่ะเราเสียเงินค่าบัตรเข้ามาแล้วล่ะอย่างนี้
อืม อืมแล้วมันยังไม่ทันได้มีอะไรเสียหาย่
ใช
แต่นี่ก็ชื่นชม
แต่ทีนี้เราอยากจะให้ตรงเนี้ยออกกฎใหม่ตรงที่ว่าเราเข้าใจว่าถ้ามีเกิดเหตุแบบนี้อ่ามีเลเวลถึงจะหยุดแล้วก็
ค่ะ เลเวลไหนถึงจะหยุดอ่ะ ค่ะ
เราอยากจะให้เจ้าหน้าที่น่ะเข้มงวดตรงนี้ให้มากขึ้นแล้วก็ไปเอาผิดกับทางผู้ที่ก่อเหตุน่ะให้มัน
ค่ะ อืม
หนักๆเลยเขาจะได้จำแล้วก็จะได้เป็นบทเรียน
เข้า อ่า แก้ที่จุด
ให้กับคนอื่นด้วยว่าอืม
แก้ที่จุดเกิด แก้ที่จุดเริ่มต้น
อืมจริงๆเนาะนี่แหละครับ
ดีกว่าแก้ที่ปลายเหตุละกันเนาะอันนี้ก็ขอชื่นชมนะคะทีมงานแพรวพราวแสงทองค่ะที่ถึงแม้จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่ก็ทำการแสดงต่อค่ะ
อือฮึ ครับผมอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ได้นำข่าวสารมาฝาก
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ